สวัสดีค่ะทุกคน ก็ คลิปนี้นะคะ ซึ่งมันห่างเหินนานมากจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยเเราทำเกี่ยวกับเรื่องการไปส่องกล้องนะการไปส่องกล้องดูว่ากระเพาะอาหารของเรานะ่ะเป็นอะไรยังไงบ้างเออแล้วก็เราก็ว่าจะมาทำคลิปอีกว่าหลังจากส่องกล้องแล้วมันเป็นอย่างไรก็คือ หลังจากส่องกล้องคุณหมอให้เวลาประมาณสองเดือนนะคะส่องกล้องแล้วนะคะอีกสองเดือนให้ไปเป่าลมใช่ไหมคะพอเป่าลมเสร็จแล้วนะคะ ผลออกมาคือ กระเพาะดีขึ้นนะกระเพาะดีขึ้นก็ไม่ถึงขนาดต้อง อตัดชิ้นเนื้อเราไป เราไปนะคะมีเพื่อนถามมานี่ยังขึ้นไปข้างบนนะคะมีเพื่อนถามมานะคะว่า ต้องตัดชิ้นเนื้ออะไรยังไงไหมนะอันนี้ไม่ได้ตัดนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเราก็จะมาเล่าต่อว่าไม่ได้ตัดนะคะไม่ได้ตัดก็เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปส่องกล้องมาแล้วแล้วก็กินยาแล้วแล้วก็เป่าลมแล้วนะคะ ถ้าเป่าลมแล้วเนี่ยยัง ยังไม่ยังไม่ดีขึ้นอ่ะก็มันคงต้องถึงขนาดท่านขั้นตัดนั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าเราดีขึ้นนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้ฟังคลิปที่แล้วนะคะ ก็ขอย้อนนิดนึง อาการก็คือมันจะจุกท้องนะคะ จุกตรงลิ้นปี่เนี่ยจุกมากนะคะ จุกแล้วก็ แน่นตรงคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุกแล้วก็แน่นตรงคอด้วยนะคะ แล้วก็ นั่งไม่ได้นอนไม่ได้นะคะ ทุกคนมันทรมานมากนะคะนะทรมานมากแล้วปวดหลังด้วยเออปวดหลังด้วยลืมบอกว่ามันปวดหลังด้วยนะคะ ก็คือไปไปส่องกล้องนะคะ ไปส่องกล้องก็พบว่าติดเชื้อ H. pylori นะคะ ก็คุณหมอก็ให้กินยานะคะสองเดือนนะคะ แล้วก็ไปเป่าลมอ่ะสรุปผลออกมาดีหาย แต่ว่าหายนะที่นี้มันไม่ได้หายขาดไปเลยนะคะ ทุกคนมันแค่ว่าเเชื้อมันหายไปนะคะ แต่ว่าการเป็นโรคกระเพาะแบบนี้มันไม่ได้หายขาดนะคะ ทุกคนมันก็ยังอยู่กับตัวเราไปตลอดนะคะ ถ้าเรากินเผ็ดหรือเรากินรสจัดอาการมันก็จะกลับมาเช่นปวดท้องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็ยังเป็นอยู่ถ้ามีการปวดท้องผิดแปลกอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะ เอายาที่คุณหมอให้นั่นแหละกินนะคะ ก็คือแล้วก็จะดีขึ้นนะอ่าคราวนี้เสร็จแล้วเออมันไม่ต้องถึงขนาดขั้นตัดเนื้อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไปส่องกล้องแล้วทุกคน ถ้าใครเป็นนะคะ ไปส่องกล้องได้เลยนะ ไปส่องกล้องเสร็จแล้วนะ ถ้าอาการมันดีขึ้นนะคะ คุณหมอก็จะให้ยานะเราก็กินยาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ อาการดีขึ้นหมอก็จะให้กินยาห่างขึ้นนะคะ แทนที่จะกินเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็นนะคะ แล้วต่อมาเอ่ออย่างเราเนี่ยเราก็จะเช้าเย็นแล้วเสร็จแล้วเราต่อมาก็คือ กินอาการกินตามอาการก็คือถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องกิน ทุกวันเนี้ยคือไม่มีอาการก็ไม่ต้องกินนะคะ ทุกคน ใช้เวลาจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้นะประมาณแปดเดือนนะคะ ประมาณแปดเดือนปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้ามีอาการนะคะ เริ่มจุกท้องหรือท้องเราคิดว่าเราไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ยเราก็เอายามากินนะตอนนี้นะคะ คือยาต้องมีตลอดนะทุกคนยาต้องมีตลอดไม่ใช่ว่าเอ่อ หายแล้วไม่กินยานะคะ ก็คือยาต้องมีแต่ว่าถ้าวันไหนท้องเราปกตินะคะ เรารู้สึกว่าเราปกติเราก็จะไม่กินนะคะ แต่ว่าวันไหนรู้สึกว่าเอ้ยท้องวันนี้ไม่ดีแน่ๆจุกหรือว่าเริ่มมีอาการนิดหน่อยกินเลยนะคะ กินเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใครแบบว่าเอออยากจะทราบว่าเรากินยาตัวไหนอยู่ยังไงเนี่ยเรา inbox ค่อย inbox มานะค่อย inbox มาถามว่ายาตัวไหนอะไรยังไงอะค่อย inbox นะเราเราเราจะไม่โชว์ยาตรงนี้ละกันนะคะหรือหรือว่าถ้าเกิดว่าอาการที่มันอยากจะสอบถามเพิ่มเติมจากที่เราเล่าให้ให้ฟังเนี่ยก็ inbox ได้นะคะ ทุกคน inbox ได้เรายินดีที่จะตอบนะคะ ก็ยังอย่างพี่เพื่อนคนหนึ่งที่ถามขึ้นมานะต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตขึ้นขึ้นให้ให้ทุกคนได้ดูว่ามันก็มีหลายคนที่เป็นอาการอย่างเราเนี่ยเราก็ทำตามนี้เลยนะ ทุกคนถ้าเกิดเป็นปุ๊บเนี่ยไปหาหมอเลยนะคะ ไปหาหมอเลยส่องกล้องไม่เจ็บ เป่าลมก็โอ้โห ถ้าเกิดใครไปดูคลิปนะคลิปใน short ของเราอะในในใน short อะไปดูได้เลย มันไม่ได้ยากอะไรเลยเป่าเป่านิดเดียวเองนะไม่ได้ไม่ได้มากมายแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยทุกคนทุกอย่างไม่มีความน่ากลัวนะคะ แล้วก็คุณหมอใจดีมากนะคะเขาก็ทำมาไม่เจ็บทีแรกก็เราก็คิดว่าเราก็จะเจ็บนั่นแหละ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ถ้ายังไงไปย้อนดูได้นะคะสำหรับใครที่ เข้ามาแล้วก็มาเจอคลิปนี้เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังคลิปแรกนะคะ ลองย้อนกลับเข้าไปดูได้นะคะ การการส่องกล้องกระเพาะอาหารนะคะ ทุกคนเออเราเราทำคลิปไว้นะคะ แล้วส่วนคลิปเอ่อที่เป่าลมเนี่ยมันเป็น short อยู่นะคะ ทุกคนเอ่อไป short ถ้าไงก็ไปดูได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้มาอัปเดตแล้วกันจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ทำมาสองอย่างนานๆแล้วแหละ แต่ว่าเราว่าจะทำเป็นคลิปมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเราก็ไม่ได้ทำสักทีพอดีมีเพื่อนคนนึงถามมาเราก็เลยตัดสินใจทำเลยทำเป็นคลิปนะคะ สรุปว่านะสรุปเลยนะคะว่าเราเนี่ยเอ่อไม่ไม่ต้องถึงขนาดตัดเนื้อออกไปพิสูจน์นะคะ ก็คือเราหายนะ แต่ว่าใครที่เป็นนะรีบไปหาหมอแล้วก็ให้หมอเช็คดูตรวจส่องกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไปได้เลยนะคะ ทุกทุกคนทำไปเลยไม่ต้องกลัวมันเพราะมันไม่เจ็บนะคะ แทนที่ว่าแบบว่าอาการมันจะไปเยอะมันจะได้กินยาแล้วก็หายเหมือนกับเราอะเราก็กินยาแล้วเราก็หายแล้วนะคะ เชื้อตกลงว่าเชื้อ H. pylori ตัวนั้นอะมันไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าโรคกระเพาะน่ะมันก็ยังอยู่กับเรานะ มันไม่ได้หายนะ มันไม่ได้หายหรอกเพราะว่าถ้าเป็นแล้วมันไม่การหายแต่ว่าอาการคือตอนเนี้ยมันปกตินะถ้าปกติเราก็ไม่ได้กินยา แต่ถ้าวันไหนที่มันไม่ผิดปกติ มันผิดปกติขึ้นมาเราค่อยกินยานะเป็นตามนั้นเลยนะทุกคนเออประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครสอบถามอะไรยังไงก็ inbox ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบกันนะคะ ก็ ภาวนาลุ้นนะคะ ทุกคนที่มีอาการเหมือนเราตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนไปหาหมอนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ให้เอ่อให้หายนะคะ ให้หายให้หายจากอาการที่เป็น ถึงแม้มันจะไม่ได้หายจากตัวเราไปตลอด แต่ก็ยังไงก็ให้มันบรรเทาแล้วก็ทุเลาขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะ ก็ขอโทษนะคะที่มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งช้าเกินไป จนกระทั่งเพื่อนมาถามเลยต้องแบบว่า เออต้องรีบทำคลิปบอกแล้วแหละ เออประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเคนะคะอ่าถ้ายังไงก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนโอเคขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ